โรนัลโด้ยอมรับสุดเจ็บปวดเห็นผลงานแมนยูไนเต็ดตกต่ำ ชี้อโมริมคนเดียวไม่อาจพลิกสถานการณ์ได้ คริสเตียโน โรนัลโดเปิดใจในการให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนถึงสภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดที่เขายังผูกพัน พร้อมยอมรับว่าสโมสรยังคงต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้ง แม้ทีมของรูเบน อโมริมจะทำผลงานดีขึ้นในระยะหลัง โดยการเก็บชัย 3 นัดติด ก่อนสะดุดเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่โรนัลโดเชื่อว่าปัญหาของยูไนเต็ดลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ภายในเวลาอันสั้น ผมรู้สึกเสียใจเพราะยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และผมยังคงรักสโมสรนี้เสมอ โรนัลโดกล่าวในรายการ Piers Morgan Uncensored สิ่งที่ทีมต้องการคือคนที่มีความรู้ มีวิสัยทัศน์ เหมือนอย่างในยุคที่มีนิกกี้ บัต แกรี่ เนวิล รอย คีน หรือเดวิด แบ็คแฮม ที่รู้ว่า DNA ของแมนยูไนเต็ดคืออะไร โรนัลโดยังชี้ว่าโครงสร้างของสโมสรในปัจจุบันยังไม่แข็งแรง แม้จะมีเซอร์จิม รัตคลิฟและกลุ่มอินออสเข้ามาบริหารก็ตาม ตอนนี้ยูไนเต็ดยังไม่มีรากฐานที่มั่นคง พวกเขามีศักยภาพมหาศาล แต่ยังไม่ได้ใช้มันให้เต็มที่ เจ้าของรางวัลบอลลงดอร์ 5 สมัย กล่าวเสริม ผมคว้าแชมป์มากมายที่นั่น ทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและรางวัลส่วนตัว ยูไนเต็ดอยู่ในใจผมเสมอ แต่เราต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนัก รูเบน อโมริมทำเต็มที่แล้ว แต่เขาไม่ใช่คนที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้เพียงลำพัง ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของโค้ชคนเดียว มันต้องเริ่มจากทั้งระบบ ยูไนเต็ดยังมีนักเตะเก่งหลายคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจความหมายของการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆ